ไฮโซบิ๊ก ธนพล เบญจรงคกุล ดีกรีหนุ่มนักเรียน นอก
I don't really know what comes next.
หล่อเท่
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
แฟน หนุ่มของ นางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
สำหรับเชียร์เธอเป็นคนน่ารักธรรมชาติ และติดดิน อยู่แล้วนะคะ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดคือแฟนของเธอไฮโซบิ๊ก ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นไฮโซเดินตลาด กินอาหารร้านริมทางสักเท่าไหร่ แต่ไฮโซบิ๊กดูง่ายๆ สบายๆ เดินตลาด กินอาหารร้านริมทาง รวยแต่ใช้ชีวิตง่ายๆ เหมือนคนทั่วไป ดูเข้ากับน้องเชียร์มากๆเลยจ้าสำหรับคนที่ลุ้นว่าคู่นี้จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ น้องเชียร์ออก มาเปิดเผยว่า
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
ไม่ใช่เร็วๆนี้จ้า
I desire your worst, so you can just hide while I work.
รอก่อนนะคะ เอฟซ
I ain't tired, you first.
ี
I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside.